ร้านโมกซ้อนนะคะ อยู่ถนนบ่ออ่าง ทางไปโรบินสันโอเชียนนะคะ ที่ร้านจะขายพวกผลิตภัณฑ์ สุขภาพนะคะ จะเน้นพวกอาหาร เพื่อสุขภาพทั้งหลายเนี่ยค่ะ จะมีพวกธัญญาหารต่างๆ กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ ที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีพวกโกโก้จากท่าศาลา ทำดีท็อกซ์นะคะ เพื่อที่จะล้างสารพิษในร่างกายนะคะ ก็มาที่ร้านโมกซ้อนของเราได้นะคะ เราจะแนะนำเรื่องการทำดีท็อกซ์ให้นะคะ ถ้าอยากดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ให้นึกถึงร้านโมกซ้อนนะคะ ให้มาเลือกสินค้าได้นะคะ